มัสการค่ะปู่ค่ะ
อ้าวเจริญพรช่องโจพารวยและก็ เอฟ ซี ของโจพารวยสุขูสุคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะมื้อสันวันดีนั่นละ จะอาตมาก็จะมาให้ แนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะงวดนี้แต่ว่า ก่อนอื่นก็ต้องให้ เอโจเว้าอ่าอย่างงวดที่ผ่านมามันแนวทางมันเป็นจังไดของหวยรัฐบาลไทย อ่าสำหรับไอ้หวยลาวพัฒนาเราก็มีโชคมีลาภกันแล้วเนาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ ก็ สำหรับหวยไทยนี่ก็ อ้าวเดี๋ยวให้เอโจเว้าให้ฟังอ่ะ
ค่ะ
โจเว้าโลด
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่แนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะเบิ่งหัวข้อดีๆเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าวันนี้น่ะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของปู่ขุขันธ์เนาะ จะมาให้แนวทางเนาะค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับเบิ่ง ทุกวันนี่ก็สิเป็นเพื่อนบ้านข้ามโขง จันทร์พุธศุกร์บัดนี้มันมื้อนี่เนาะค่ะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันรัฐบาลไทยออกแล้วมื้อนี้ตรงกับวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าตรงกับวันอาทิตย์ อัดคลิปอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ ก็ เหลือมื้อเดียว งวดที่แล้วเนาะค่ะมาดูวันงวดที่ผ่านมา เลขออกเนาะค่ะรัฐบาลไทยหนึ่งเจ็ดสี่หกสองเก้า สามตัวหกสองเก้า สองตัวล่างสี่แปดปูว่าให้วิ่งเนาะค่ะวิ่งหก วิ่งหกเม็ดเดียวหกมาที่หลักร้อยห้ามลูด <laughs> บอกว่าห้ามลูดว่า <laughs> ก็ลูดบ่ได้อีหลีเนาะค่ะเพราะว่ามา มาหลักร้อยเนาะค่ะคือวิ่งอย่างเดียว ปรากฏว่า ก็ตามความ คาดหมายเนาะค่ะเข้าตรงๆเนาะค่ะปูเนาะหลักร้อย
แม่น
บัดนี้งวดก่อนคือกันเนี่ย งวดก่อนก็ให้วิ่งเก้าเลยเนาะปูเนาะงวดก่อนเนาะ
แม่นแม่น
วิ่งเก้าอย่างเดียวห้ามรูด เก้ากับไม่อีหลี <laughs> มาที่หลักร้อยเนาะ อันนี้คือคือปู่กับบ่สามารถที่จะบอกได้ว่าเลขมันสิออกตัวใดจังซี่เนาะค่ะปู่เนาะ
อืม แม่น
ก็ก็เป็นการ ดูให้ได้ในได้ในระดับหนึ่งกับเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอาตีไปเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดอ่ะโจให้เก้าสิบแปดถือว่าให้วิ่งตัวเดียวเข้านี่ก็ สุดยอดแล้วเนาะค่ะปู่เนาะ มานี่เลข
แม่นแม่น
เลข จับคู่นี่ <laughs> ก็เต็มความสามารถแล้วล่ะปู่ว่า เอ้า
อืม
นอกจากว่ามันสิ ชัดเจนมากๆสิปู่จังสิฟันให้เหมือนเลขเล่าเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
เลขเล่านี่สามารถ
แม่น
สองงวดติดเลยดิเลขเล่าปู่นี่ จับคู่ให้สองงวดแล้ววิ่งรูดกับสองงวดติดๆนะคะ
อืม
เดือนกุมภาพันธ์
แม่นแม่น
เอ้ามานี่ก็สิมาตามตอนแนวทางรัฐบาลไทยคุณพ่อคุณแม่ใครที่รอเนาะ สายวิ่งสายรูดอย่าพลาดชมชมเด้อคลิปนี้เนาะ
อืม อ่
ฝันดีบ่ค่ะปู่
จังซั่น บ่บ่ค่อยฝันเลยคุณโยมช่วงนี้ก็คือ อ่าตั้งแต่เข้ามาก็ บ่บ่มีฝันนะก็คือแบบว่า จำวัดมันก็มิดซีรีนะก็คือแบบว่ามันยังบ่ทันได้ฝัน บักจุกบักอันนี้ก็จักไปบ่เห็นหน้าเห็นหนวดอยู่
ว้าย
<laughs> จักไปอยู่ทาง
คือบ่ไปเบิ่งให้แหน่น้องจุกนี่แหม
อ่าบ่เห็นเลยบานนี้ มิดซีรีเลย
โอ้
บ่ได้ฝันบ่ได้หยังจักอย่างเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็
ยเนาะ เลย เลยสิบ่ได้เกิบ
อืม
บ่ได้เกิบเด้น้องจุกบ่มาซอยกัน
อ่า แต่ว่าน้องจุกบ่ซอยก็อาตมานี่ล่ะสิซอยบานนี้
<laughs> ฮะ บัดนี้
อ่าสวทั้งหลายก็คือสิยิ้มแป้นกันเลยนะโอ้ยหลวงปู่ งวดที่ผ่านมาก็พอได้ปนอยู่แต่ว่าบ่หลาย
<laughs>
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าติ <laughs>
เออ
โอ้ยปู่ก็สอนคือแบบนี้
เออ อ่าก็คือนั่นล่ะก็ว่าจังล่ะก็เพิ่นเว้าจังซั่นอาตมาก็ ต้องดัดเสียงเพิ่นเนาะ ให้มันคือแน่น่ะอย่างอาจารย์เสริมเพิ่นเวลาเพิ่นเทศน์แม่นบ่ล่ะเพิ่นก็สิเลียนเสียงจังซี่ล่ะเออ
จ้ะ หลวงพ่อเสริมบ่
แม่นบ่ล่ะ
หลวงพ่อเสริมบ่
เออหลวงพ่อ แม่นอาตมาก็มักคือเล่าก็เลียนเสียงมาเพื่อซุมไม่ออกมาวัดมาว่าเนี่ยเราก็
เพิ่นเทศน์จ้ะ โอ้ยแม่ออกเพิ่นหัวเราะจนน้ำหมากแตก
ก็นั่นล่ะก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเขาเอิ้นว่าการสอนเทศน์แล้วเทศน์มันบ่เครียดนะคือแบบว่าเฮา
จ้ะ
เฮาที่มา เจาะจงจนเกินไปมันก็ บ่แม่นแนวนะเพราะว่ามันก็ฮู้อยู่ว่าเขาเอิ้นว่าโลกธรรมสอนธรรมะให้พร้อมนะเข้าใจบ่
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เออโลกธรรมมันคืออิหยังล่ะคัน มันบ่ถูกก็ผิดส่ำนั้นแม่นบ่ล่ะเฮาก็ฮู้อยู่แค่ส่ำนั้นเออ
<laughs> เอาจั่งซี้ซะปู่มันบ่ผิดก็ถูกซะเปลี่ยนใหม่
อ้าวมันก็บ่ผิดก็ถูกส่ำนั้นล่ะ
<laughs>
เออ เหมือนว่าอาจารย์เติมเราเว้าว่านะเป็นหนี้อยู่เท่าใดเนี่ยนะ
จ้ะ
อ๋อ บ้านนี้ก็แม่นบ่ล่ะรักษาศีลแปด บ้านนี้โอ้ยนั่ง พุทโธพุทโธอยู่หั่นแหละ พอหลับไปก็มันสิกข้างหูนั่นล่ะ
<laughs>
อ๋อปวดตาโอ้ยบ่บึ้ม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 เพิ่นว่า เปิดหมอลำเต้นเนาะมันถูกหวย
<laughs>
นี่ล่ะ
มีมีโยมมาโอ้ยปู่คือสอนคือแท้สนอกว่าซั่นเพิ่นคอมเมนต์มา
เออ มันก็จังซั่นล่ะคุณโยมเพราะว่ามันแฝงด้วยธรรมะเออเฮาสิไป เน้นแต่ในเรื่องของการพนันหลายมันก็บ่แม่นแนวมันมันบ่มีประโยชน์หยังเนาะเพราะว่าเฮาก็ฮู้อยู่ จิตนี่คือตัวรับรู้เนาะเฮาก็ฮู้กันอยู่ เออจิตอยู่ตัวรับรู้อ่ะเฮาซื้อมาแต่ละคนนี่อายุก็หลายกว่าอาตมาบางคนก็เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบก็น่าสิฮู้กันเบิดแล้ว อืมเพราะว่ามันผ่านโลกมาก่อนอาตมาเนาะ เอ่อทุกคนก็ฮู้อยู่แล้วว่าคันมันบ่ถูกมันก็ผิดเอ้าเดี๋ยวเอาหลายยายห่างเดี๋ยวเขาสิว่าอีก สวใจเย็นๆบอก
<laughs>
อืมลุงปู่นี่แมวคือส่งที่เว้าหลายแท้น้ำโจพารวยเนี่ยวันใดสิปล่อยตัวเลข <laughs>
<laughs>
เอาอีกแล้ว
โอ้ยขำ
<laughs> หลวงปู่ถึกแล้วเออ
อืม
อ่าอ่าอ่างั้นแนวทางของหวย รัฐบาลไทยมือนี่เด้อเพราะว่ามันอ่าเป็น ข้างแรมเนาะ ข้างแรมสิบสี่ค่ำก็เป็นหวยออกวันโกนเด้อคุณญาติคุณโยม ให้ระมัดระวังนำแน่ในเรื่องของ ไอ้ประเภทพวกเอ่อเลขหามเลขเบิ้ล อาจจะมีมาให้เห็น แต่ว่าอันนี้ก็เป็นการสันนิษฐานซื่อๆนะมัน อ่าเพียงแต่ว่าเออมันเป็นหวยออกวันโกนฮะก็ อ่าให้อย่าไปประมาทนะกับอ่าหวยพวกเลขพวกเบอร์เพราะว่า รัฐบาลก็จักตอนนี้อาตมาบ่ได้ฟังข่าวเด้อจักสิจัดตั้งได้หรือยังหรือยังบ่ทันได้จัดตั้งก็อาตมาบ่ฮู้นำเด้อเพราะว่าอาตมาบ่ค่อยสนใจเรื่องการเมืองเนาะ อืม ที่นี่ก็ จะให้แนวทางเพียงสั้นๆเด้อกับคุณญาติคุณโยม อ่าตาตามที่อาตมาเบิ่งแล้วก็คือ อ่า มีอยู่สิ่งหนึ่งเด้อที่อาตมาก็อยากจะอ่าให้กับคุณญาติคุณโยมก่อนดีอันนี้ก็คือสังเกตไหมหวยลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์เนาะ วันวันศุกร์ที่สิบสามที่ผ่านมานี่ มันออกผิดสังเกตเนาะคุณโยมจำได้ไหมมันมีเลขหกมาตั้งสี่โตเนาะ
จ้ะ
เออนั่นแหละมันเป็นจุดอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่น่าน่าน่าสนใจเพราะว่า ท่านเลขหกมันมาสี่โตปานนั่นมันจะต้องเหลืออยู่ที่รัฐบาลไทยหนึ่งตัวอย่างแน่นอนไม่บนก็ล่างอ่ะ อาตมาฟันธงให้ตรงนี้เด้อพิจารณาด้วยเออ เพราะว่าเลขหกเนี่ยเราสังเกตได้มาจาก หวยลาวพัฒนาเนาะคือหลักการสังเกตก็ง่ายๆ เลขอีกอย่างมันสิออกเก้าหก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 แปดสี่แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
อ่าให้คุณโยมจับตรงนี้ไปอ่ะ เอ่อถ้าว่าคุณโยมชอบก็อย่าลืมติดเลขหกไว้ด้วยเด้อเลขหกเนี่ยอ่า อ่าทีนี้ก็อ่าเลขหกเนี่ย กำลังของมันก็ค่อนข้างจะ อ่าน่าจะมาพอสมควรนะอ่าว่าจะมันจะอยู่บนหรืออยู่ล่างอย่างนี้อ่ะเอา ฉะนั้นในการวิ่งอาตมาก็ จะให้เลขวิ่งไปมีสองตัวเด้ออ่ะ คือคือให้ไม่พลาดเลยคือคืออ่าจะมี เลขสามกับเลขหกเด้องวดนี้อ่าสายวิ่งเยอะอันนี้บ่แม่นสายรูดได้สายวิ่ง อ่าสายวิ่งเนี่ยให้เอสโจคนจดด้วยให้เอ้า
ค่ะ มีสามกับหกนะคะปู่
อ่า อ่ามีสามกับหกติดอย่างน้อยหนึ่งตัว อ่าก็ติดอย่างน้อยหนึ่งตัวเด้อคุณญาติคุณโยม แต่ว่าก็ไม่แน่อาจจะติดสองตัวเลยก็ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันอ่าก็แล้วแต่อันนี้นะให้แนวทาง ทีนี้อาตมาก็ จะไม่จับคู่ให้เด้อพวกนี้ไม่จับคู่ให้แต่จะให้ ชุดที่อาตมาให้ชุดไปวัดดวงเอาเลยอ่าวันนี้ คือแค่สี่ชุดเท่านั้นน่ะ ให้คุณญาติคุณโยมเอาชุดแรกให้ไปชุดที่ชุดสามแปดเอา
ค่ะ
ชุดแรกสามแปดบ้องเอาเอสโจจดไว้ให้เพิ่นนำ
จ้ะ
ชุดที่สองไปที่ห้าหก
ห้าหกค่ะ
แมนชุดที่สามไปที่ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
อ่าชุดที่สี่ไปที่สิบเจ็ด
หนึ่งเจ็ดค่ะ
เออแค่นั้นแหละคุณโยมกลับตัวไว้ด้วย อ่าให้ให้คุณโยม อ่า ถ้าผู้ใดมีหลักร้อยก็หามาใส่เอาเด้อในสามชุดนี่แหละเอออย่างสมมติว่าอาตมายกตัวอย่างแม่นบ่
จ้ะ
อ่าคันชุดแรกเป็นชุดสามแปดจังซี่คันเฮามี เลขหลักร้อยเฮาก็เอาเอามาประกบกับสามแปดจังซี่อ่า อ่าเลข คันมักมักตัวใดก็เอาตัวนั้นไปเล่นเด้อ สำหรับคนที่ บ่ต้องไปคิดอีหยังหลายก็เล่นตามอาตมาก็ได้เอออย่างสมมติว่าสามแปดแปดสามอย่างสี่เออ อ่าแล้วก็ห้าหกหกห้าอย่างสี่แล้วก็ ไปที่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์อย่างสี่แล้วก็ไปที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอย่างสี่ซ้ำนี่ล่ะ ไปบนไปล่างก็แล้วกัน เพราะว่าอาตมานี่อ่าบ่สามารถที่จะ บอกได้ว่ามันสิขึ้นบนหรือลงล่างเข้าใจบ่เพราะว่าตัวเลขมันสามารถพลิกแพลงกันได้เออกับตัวเลขแนวทาง เออแต่ก็ให้เป็นเพียงแนวทางเด้อบ่ได้การันตีว่าสิถึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาตมาฮู้ขนาดนั้นนะ <laughs> คบกับโจพารวยนี่โจพารวยคือสิมีเงินทุงเงินถังแล้วเนาะแม่นบ่โจพารวย
<laughs> นั่งเครื่องบินเจ็ตแล้วนะ
อ่านั่งเครื่องบินแล้วบานนี้โอ้ยเอ้ยเปื่อยแล้วยิ้มเอ้ยเปื่อยอยู่แล้วบ่ต้องไปเล่นนะ
<laughs> บ่ถูกแล้วปู่
เอา เอาก็ให้เอสโจสรุปให้เขาฟังแน่เอา
<laughs> อ่าค่ะ นี่ค่ะ สรุปเนาะค่ะ <coughs> แนวทางรัฐบาลไทยของปู่เด้อคุณพ่อคุณแม่ ก็คือว่า
อืม
อ่า สายวิ่งเนาะค่ะ วิ่งเท่านั้นบ่เกี่ยวกับรูดนะคะสามกับหกนะคะ
อืม อ่า
แล้วก็
แม่น
สองตัวปู่จับให้ที่สามแปดห้าหกศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดนะคะปู่ ไผมีหลักร้อยแม่นๆ
อืม
หรือจังไดลองเอามาใส่กับสามแปดห้าหกศูนย์เก้าและหนึ่งเจ็ดนะคะ อย่าลืมกลับด้วยแปดสามสามแปด
อ่า
ห้าหกหกห้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะปู่เนาะ
อืม แม่น
จ้ะ
อันนี้คืออาตมาให้แบบ แหวกแนวจากนิดนึงนะคือเส้นมันมีความรู้สึกอะ ว่า อาจจะมีโชคนะพรุ่งนี้อ่ะอาจจะนะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเออมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะอาจจะมีโชคคือความรู้สึก เซนอยู่ในตัวของอาตมานะ เอ่ออาตมาคิดว่า น่า น่าจะมีโชคหรืออาจจะมีโชคพรุ่งนี้ ถ้า ถ้าเอาตัวนี้ไปนะสำหรับสวทั้งหลายก็บ่ต้องคิดนะ เนาะเออ ให้เล่นตามอาตมาโลดคือสำหรับคนที่ฮู้จัก อ่าพวกเลขดับเลขอีหยังเลขอันนี้ก็ให้เพิ่นไปตัดเอาเนาะคนญาติคนโยม ให้เพิ่นไปใส่สติปัญญาของเพิ่นอยู่แต่ว่า อาตมาคิดว่าถ้าสายวิ่งเนี่ยวิ่งตามอาตมานี่สองตัวต้องมาหนึ่งตัวแน่ๆนะก็คืออันนี้ก็คือความรู้สึกนะว่าเลขจะต้องเข้าหนึ่งตัวอย่างน้อย เอ่อส่วน หวยลาวพัฒนาเอ่อในค่ำคืนนั้นก็คงจะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือหลังรัฐบาลไทยออกเนาะคุณญาติคุณโยมอ่ะ อาจากสั้นก็สุดท้ายนี่ก็อ่าผู้ใดที่ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมอ่า เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่การันตีว่าจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์เด้อคุณญาติคุณโยม อืมก็ใช้สติ ใช้ปัญญาในการเล่นเพราะว่าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะ อาจังสั้นผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งทางช่องโจพารวยแล้วก็ ก็ขอให้คุณญาติคุณโยมช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้มีแนวทางของอาจารย์ท่านอื่นๆเนาะแจ้งเตือนขึ้นมา ญาติคุณโยมจะได้ เบิ่งท่านผู้ลางคนก็บ่เฮ็ดบ่เป็นก็คือบ่เห็นเห็นแต่คลิปเก่าๆก็เพราะว่า บ่ได้ กดกระดิ่ง ติดตามกดติดตามเนาะไปตามนี้ล่ะอ่ะสั้นๆก็ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแนวทางของปู่ขุขันธ์ ช่วงนี้ก็พอใช้ได้เด้อคุณญาติคุณโยมอย่าไปท้อเด้อเพราะว่าเลขมันก็เข้ามาสองงวดแล้ว <laughs> แค่สองงวดเนาะก็คือรัฐบาลไทยยังไม่หลุดนะเลยตัววิ่งนี่อ่าอ่าอ่าจะสั้นก็ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยสุขุสุขคนเด้อมื้ออื่นนะสาธุสาธุเจริญพร
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะแนวทางรัฐบาลไทยปู่ขุขันธ์เนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ใครที่รอมาแหละเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลาง ในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปตลอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเนาะค่ะไปกับแนวทาง รัฐบาลไทยของปู่ขุขันธ์ไผกดไลค์กดแชร์กดติดตามใหม่ค่อยแตก ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ แตกรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวและเลขท้ายสองตัวขอให้เป็นของทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ